ท่านผู้ชมครับเราไปกันที่วิทยาลัยเทคนิคจังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะฮะถึงกระบวนการเรียนการสอนแบบทวิภาคีนะฮะภายในวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีนะครับซึ่งถือได้ว่านะฮะโครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการนะฮะที่เกี่ยวข้องกับนโยบายของรัฐบาลเลยครับ
การจัดการเรียนการสอนแบบทวิภาคีเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งหวังสร้างงานสร้างรายได้แก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานฝีมือเตรียมความพร้อมพัฒนานักศึกษาที่จะออกไปสู่ตลาดแรงงานให้มีความรู้ความสามารถตรงตามความต้องการของสถานประกอบการในส่วนของวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีได้มีการจัดหลักสูตรการเรียนการสอนแบบทวิภาคีตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานในพื้นที่ภาคตะวันออกเช่นเดียวกับสถาบันการศึกษาอาชีวะอื่นๆที่เปิดการเรียนการสอนทั้งระดับ ปวช และ ปวส ในหลายแผนกอาทิช่างยนต์ช่างไฟฟ้าโลจิสติกส์และที่สำคัญวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีได้ตอบสนองความต้องการของอาชีพในพื้นที่แก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานฝีมือด้านอัญมณีและสนองยุทธศาสตร์จังหวัดจันทบุรีในการพัฒนาบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถโดยวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีได้ร่วมกับนิคมอุตสาหกรรมและบริษัทภาคเอกชนจัดการเรียนการสอนแบบทวิภาคีในแผนกเครื่องประดับอัญมณีบูรณาการในการทำงานร่วมกันระหว่างวิทยาลัยและสถานประกอบการในการเพิ่มและผลิตกำลังคนที่มีคุณภาพ
อัญมณีและเครื่องประดับเนี่ยนะมันเป็นยุทธศาสตร์นะครับของจังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งซึ่งทางจังหวัดเนี่ยก็ให้การสนับสนุนนะครับในเรื่องที่จะจัดการศึกษาในในด้านของที่ อัญมณีนะครับ แล้วก็ ในจังหวัดจันทบุรีเราเนี่ยนะครับเรามีสถานประกอบการนะครับที่ ผลิตนะครับแล้วก็ ผลิตแล้วก็ จำหน่ายเกี่ยวกับเรื่องของพลอยอัญมณีเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ
เราก็มองว่าเออหลักสูตรเครื่องประดับอัญมณีน่ะน่าจะมีการจัดการเรียนสอนใน วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีเพราะว่ามันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นและที่สำคัญคือจันทบุรีก็ก็มีเรื่องอัญมณีนะฮะที่เป็นจุดขาย ก็เลยเอามาใช้ในการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ปีห้าสาม ปวชหนึ่ง แล้วก็ไล่มาเรื่อยจนถึงปวชสามนี่เปิดได้ประมาณถึงปีห้าแปด เราก็มองว่าถ้าเรายังปล่อยให้เด็กจบปวชเนี่ยบางทีพื้นฐานทางความรู้ยังไม่แน่นพอ เราก็เลยเปิดระดับปวส ในปีห้า ห้าเก้านะฮะห้าเก้าหกศูนย์ นี้เปิดในระดับปวสเนี่ยเราก็เปิดการเรียนการสอนในระบบทวิภาคีนะฮะก็คืออยู่ในโรงงาน นะฮะ โรงงานที่เราทำความร่วมมือด้วยก็มีทั้งหมดสามโรงงานด้วยกัน เป็นที่จันทบุรีเส้นสองโรงงาน เป็นที่สมุทรปราการเส้นหนึ่งโรงงาน
ด้านผู้ประกอบการบริษัทโกเมนนิชาภาจำกัดหนึ่งในภาคเอกชนที่ร่วมทำ เอ็ม โอ ยู โครงการทวิภาคีกับวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีกล่าวว่าเห็นด้วยกับโครงการจัดการศึกษาแบบทวิภาคีมีประโยชน์และตอบโจทย์ความต้องการของตลาดแรงงานในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าในช่วงฝึกประสบการณ์ทางร้านจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายแก่นักศึกษาแต่เมื่อจบแล้วนักศึกษาก็สามารถทำงานต่อกับทางร้านได้เลยดีกว่าที่ผ่านมาที่ต้องไปหาแรงงานจากที่อื่นแล้วผู้ประกอบการต้องฝึกสอนเองตั้งแต่เริ่มต้นจนเป็นงานแล้วอาจจะไม่ได้คุณภาพเหมือนนักศึกษาที่ตั้งใจมาเรียนทางนี้โดยตรง
มีประโยชน์ค่ะ เนื่องจากว่าทวิภาคีเนี่ยสามารถทำงานได้จริง จริงๆเด็กที่มาทำงานมาฝึกงานที่เนี่ยนะคะ ก็คือถ้าทำงานขึ้นงานตัวเรือนทองได้หรือแม้แต่กระทั่งงานเงินได้เนี่ยหนูก็ให้ค่าแรงเขานะ ถือว่าเป็นค่าขนมในช่วงของการฝึกงานไปด้วยค่ะ
ดีครับได้เรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยได้ครับ ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็ เข้ามาทำงานได้ครับ
การตอบสนองความต้องการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานฝีมือด้วยการเปิดการเรียนการสอนแบบทวิภาคีแผนกเครื่องประดับอัญมณีในจังหวัดจันทบุรีถือเป็นความสำเร็จระดับหนึ่งของวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีที่ตอบสนองยุทธศาสตร์จังหวัดด้านการเป็นศูนย์กลางการค้าอัญมณีและเครื่องประดับชั้นเลิศสินค้าของดีเมืองจันทร์สร้างรายได้และส่งผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศเพราะอัญมณีและเครื่องประดับถือเป็นผลิตภัณฑ์ของดีเมืองจันทร์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงและตลาดยังมีความต้องการช่างฝีมือแรงงานเหล่านี้อีกเป็นจำนวนมาก อีกทั้งแรงงานเหล่านี้สามารถพัฒนาการเรียนรู้ในการสร้างงานสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวและยกระดับฐานะความเป็นอยู่ให้มั่นคงยิ่งขึ้นได้ต่อไปในอนาคต
ครับก็อยากจะ เรียนเชิญนะครับ ทั้งผู้ปกครอง นะครับบิดามารดาแล้วก็ตัวนักเรียนนักศึกษานะครับคือ ของวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีเราเนี่ยนะครับเรา เรามีการเรียนการสอนในสายอาชีพ นะครับทั้ง ทั้งด้านด้านของพาณิชยกรรมด้านของช่างอุตสาหกรรมด้านศิลปศิลปกรรมนะครับ คือปัจจุบันเนี่ยนะครับ สถานประกอบการเนี่ยแหล่งภาคอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับต้องการ แรงงานในระดับนี้มากนะครับดีฝ่าไปเรียนที่จบปริญญาตรีเนี่ยนะครับคือจบมาแล้วเนี่ยจะหางานทำลำบากแล้วก็ตรงนี้จะตอบสนองนโยบายรัฐบาลนะครับในเรื่องของ อี อี ซี คือเรื่องของระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ